สวัสดีค่ะ ixora FlowerLady นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมอาบน้ำ alga selvatica ค่ะ ก็จะเป็นครีมอาบน้ำที่ทำจากสาหร่ายแล้วก็ยี่หร่านะคะ ก็เรียกว่ายี่หร่าทะเลก็ Brittany Algae and Sea Fennel นะคะ เขาก็บรรยายไว้ว่ารู้สึกถึงความกระปรี้กระเปร่าของชายฝั่งบริตอนในป่าหมอกพร้อมกับกลิ่นทะเลสดชื่นและมีชีวิตชีวานะคะ อะไรประมาณนี้ จากที่เราลองใช้ดู เรารู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนกับน้ำแร่ธรรมชาติที่อยู่บนเทือกเขา glacier ก็คือภูเขาน้ำแข็ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบที่สูงๆอย่างเทือกเขาแอลป์อะไรอย่างงี้แล้วก็กลิ่นมันก็หอมๆเหมือนกับ ไบโอโกอควาวิกที่เราเคยใช้เมื่อสมัยอยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าหอมมากแล้วก็ไม่ได้กลิ่นเค็มของทะเลแต่รู้สึกว่าช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีแล้วก็รู้สึกอบอุ่นอ่อนโยนด้วย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก็รู้สึกว่าเหมาะกับผู้ชายอบอุ่นอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ก็ให้ความรู้สึกแบบราชินีหิมะอะไรอย่างเงี้ยแต่กลิ่นมันก็ไม่ได้เย็นหรือก็ทำให้รู้สึกเย็นนะมันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกับอยู่บนที่สูงๆแล้วเจอดอกไม้กลิ่นหอมของดอกไม้ในหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แปลกดีก็จะประมาณเรือนกระจกในหน้าหนาวมั้งปลูกพืชพันธุ์ไม้หนาวอย่างดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยมั้งหรือไม่ก็ดอกไม้ใช่เหมือนอยู่ในเรือนกระจกท่ามกลางหิมะโปรยปรายอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดียิ่งเป็นตอนกลางคืนที่แสงจันทร์สาดส่องลงมาก็บรรยากาศก็จะดีมากเลยค่ะก็ให้ความรู้สึกแบบนี้นะคะก็ชอบมากเลย ขอบคุณนะคะที่รับฟัง ก็หาซื้อได้ที่ร้าน yves rocher ทั่วไปนะคะ ราคาก็ขวดละ299กับ399ค่ะมีขวดเล็กกับขวดใหญ่นะคะ หรือถ้าใครอยากจะซื้อขนาดทดลองก็จะเป็นแพ็คประมาณ5อันหรือ6อันเนี่ยแหละก็399เหมือนกันมั้งถ้าจะไม่ผิดนะก็จะได้มาเป็นกล่องเล็กๆสำหรับขวดทดลองใช้ ขอบคุณค่ะ